ครับ ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆ คนนะครับเนาะ ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ ในประเทศต่างประเทศนะครับ ที่ตามช่องย่านาคีบารมีนำโชคนะครับ ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันในครับวันที่ 28 เดือนมีนาคม 2567 นะครับ มาพ้อมื้อนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสนะครับเนาะ พฤหัส 4 ค่ำนะครับ เดือน 4 นะครับเนาะ เอาเป็นไดเนาะ ฝนตก แดดๆ ร้อนๆ หนาวๆ ครับ รักษาสุขภาพนะครับ ช่วงนี้นะครับ เอา พายุฤดูร้อนก็มานะครับเนาะ เอา มื้อนี้มาพ้อกัน มื้อนี้เฮาก็สิมาให้แนวทางฮานอยกันนะครับ สำหรับแนวทางเมื่อวานก็เข้าตัวหนึ่งนะครับเนาะ มันปรากฏว่าออกไปทาง 4554 นะครับ เป็นฮานอยปกตินะครับ มาเอาพิจารณาเบิ่งครับผม ก่อนสิเบิ่งก็ครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามไว้นำนะครับเด้อ ก็จึงแจ้งเตือนพร้อม ได้แจ้งเตือนเวลาได้ลงแนวทางนะครับเนาะ เอา สำหรับแนวทางมื้อนี้ครับ สายวิ่งสายรูดครับ อย่าลืมคือเก่าครับ มื้อนี้ 8 ครับ 8 8 วิ่งรูดนะครับ นำไปพิจารณาวิ่งรูดได้นะครับเนาะ สำหรับ 2 ตัวจับคู่ออกมาให้นะครับ จับคู่ออกมาให้มื้อนี้ได้แก่ 82 นะครับ 82 ครับ 88 ครับ 71 ครับ 71 92 92 34 ครับ 34 แล้วก็ 38 นะครับเนาะ เอา แล้วก็ 3 ตัวนะครับ 3 ตัวให้ไปทาง 588 นะครับเด้อ 588 กับ 438 นะครับ 588 กับ 438 นะครับเนาะ สำหรับตัวเด่นตัวเด็ดประจำวันมื้อนี้นะครับ ได้แก่ 88 ครับ 88 92 ครับ 92 38 นะครับเนาะ ส่วนตัวเด่น 3 ตัวครับ มื้อนี้ให้ไปทาง 438 นะครับเด้อ 438 ครับ เอา นี่ก็เป็นแนวทางสูตรของแอดคำนวณนะครับเนาะ ผู้ใดมักตัวใดก็นำไปพิจารณาไปจัดได้ครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกตินะครับเนาะ เอา มื้อนี้ก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยสุขุสุขคนคือเก่านะครับเนาะ ได้ทั้งบนทั้งล่าง มีแต่น้อยอย่างเดียวครับมื้อนี้ครับ ครับ แล้วก็สุดท้ายก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ